นี่ครับ พบกับทีมงานสมบูรณ์บาดาลนะครับผม มาเจาะอยู่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์ครับ เจาะบ่อขนาด 6 นิ้วครับ ความลึก 60 เมตร เจาะระบบแอร์นะครับ ท่านใดอยากสนใจอยากขุดเจาะน้ำบาดาลนะครับ ติดต่อสมบูรณ์บาดาลได้นะฮะ เรายินดีให้บริการครับ หรือจะโทรตามเบอร์โทรได้นะครับ 0881143540 นะครับ เรายินดีให้บริการครับผม